สิ่งแรกที่ คิว เอ จะต้องมีเลยก็คือรสนิยม แล้วก็มันจะต้องเป็นรสนิยมที่ผ่านการขัดเกลามาด้วยนะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ความชอบส่วนตัว ทีนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากการเล่นเกมเยอะหลากหลายประเภท รู้ว่าฟีเจอร์แต่ละแบบเนี่ยเกมที่เขาทำได้ดีเนี่ยเขาทำมายังไงแบบไหน ก็ผมชื่อสรัญพัฒน์เสรีวิวัฒนานะครับ ชื่อเล่นชื่อเจฮะ เป็น Executive Producer ของ Revolution Industry Studio นะครับ ความสนุกของ สายอาชีพ คิว เอ เนี่ยจริงๆ จะเรียกว่าความสนุกมันก็ได้ในแง่หนึ่งนะ ผมเรียกมันว่าความแบบอิ่มเอิบใจแล้วกัน อาชีพ คิว เอ เนี่ยเป็นสายงานที่เราได้เห็นเกมทั้งเกม ก่อนคนอื่นเนาะหรืออาจจะเรียกว่าพร้อมๆกับโปรดิวเซอร์กับดีไซเนอร์แล้วกันนะครับ เราได้เห็นเกมตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นอะไรก็ไม่รู้อะมันไม่ใช่เกม <laughs> สิ่งที่มันมีนัยสำคัญเนี่ยคือเราได้เห็นมันทั้งเกมเลย แล้วก็เราได้เล่นมันเผลอๆอาจจะเยอะกว่าดีไซเนอร์โปรดิวเซอร์ด้วย ผมใช้คำว่า คิว เอ เป็นคนได้ลิ้มรสมันเยอะที่สุดก็แล้วกัน ก็ถ้าถามว่า เก้าสิบเก้า เลเวล ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนก็น่าจะประมาณ ห้าสิบหก แล้วมั้งครับ แล้วก็ผันไปทำสายงานอื่นแล้วกัน คิว เอ เนี่ยมีสิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะด้วยด้วยชื่อของอาชีพมันเองเนาะ Quality Assurance เนี่ยคุณภาพแล้วก็การ make sure ว่าคุณภาพมันถึง สิ่งแรกที่ คิว เอ จะต้องมีเลยก็คือรสนิยม แล้วก็มันจะต้องเป็นรสนิยมที่ผ่านการขัดเกลามาด้วยนะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ความชอบส่วนตัว ทีนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากการเล่นเกมเยอะหลากหลายประเภท รู้ว่าฟีเจอร์แต่ละแบบเนี่ยเกมที่เขาทำได้ดีเนี่ยเขาทำมายังไงแบบไหน นะรวมถึงการคอยพูดคุยกับผู้เล่น แล้วก็อ่าน รีวิวของผู้เล่นของของสื่อเนาะว่าเขาคิดยังไงกับเกมพวกนี้นะครับที่เราเล่น พอ เรา test เกมเนี่ย technical skill ในการเขียนรายละเอียดอะไรพวกนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือคนอีกคนหนึ่งที่จะต้องหรืออีกหลายหลายคนจะต้องจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่มันยังต้องปรับปรุงต่อในเกมเนี่ยหรือว่า bug ที่เราเจอเนี่ยมันมีผลยังไงเนี่ยมันคือการแบบทำให้คนพวกนี้เขาแก้ได้ถูก แล้วก็เขาเขาเขาสามารถทำงานร่วมกับเราได้อันดับสามนะคือเราต้องรู้ว่าเราจะต้องอธิบายยังไงรายละเอียดที่เราพบเจอในเกมเนี่ยผู้ฟังถึงจะเข้าใจ แล้วก็เราต้องเขียนเอกสารที่สามารถอ่านได้ในหลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์เห็นแล้วต้องรู้ว่าไอ้นี่สำคัญหรือไม่สำคัญดีไซเนอร์เห็นแล้วรู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อคนเล่นยังไงโปรแกรมเมอร์รู้ว่าสิ่งที่เรารายงานไปเนี่ยมันน่าจะเกิดจากส่วนไหนของโค้ดที่เขาเขียน หรือว่า artist รู้ว่าสิ่งที่เรารายงานไปเนี่ยมันเกี่ยวกับ art ชิ้นไหนที่เขาทำซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความท้าทายอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ soft skill สามอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ส่วน Hard skill นะครับพวกความรู้เรื่องเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์หรือการอัดวิดีโอการถ่ายภาพการทำ Capture Screen แล้วกันการ Capture Screen เนี่ยมันมันมีเบื้องลึกเบื้องตื้นของมันอยู่หลายเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้ซอฟต์แวร์ไหนในการ Capture Screen หรือว่าซอฟต์แวร์ Capture Screen ตัวไหนหรือวิธีการ Capture หรือ Set Compression แบบไหนทำให้ตอนเราเล่นเนี่ยไม่กระตุกกว่าสภาพแวดล้อมจริงมากเกินไปนักเป็นเรื่องที่ถ้าผมพูดตรงๆเลยคือแต่ละปีเนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้มัน มันก้าวกระโดดไปเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องวิ่งไล่ตามมันให้ทันด้วยปีนี้ Screen Capture ตัวนี้โอเคปีต่อไปมันอาจจะไม่โอเคแล้วก็ได้ความนิยมมันเปลี่ยนจาก พี ซี มาเป็นมือถือเงี้ยซึ่งผมผ่านมาแล้ววิธีการ Capture Screen ใน พี ซี กับมือถือก็ ไม่เหมือนกัน เอาเป็นตอนช่วงตั้งต้นเนี่ยผมอ่านจากพวกหนังสือเกม Development แล้วก็เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเกม Development ทั้งหลายอย่างพวก เกมเดฟ ดอท เน็ต หรือ Gamasutra หรือว่าเกม Developer Conference พวกเนี้ยเขาจะคัดมาแต่ของที่มันเป็นหัวกะทิแล้วเพราะว่าคนคัดก็เป็นคนในอุตสาหกรรมจริงๆเนาะ สำหรับยุคนี้เนี่ยนะผม เอาจริงๆผมเองผมค่อนข้างจะตื่นตระหนกกับยุคปัจจุบันอยู่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเว็บพวกนั้นเนี่ยมันก็เริ่มตายตายตัวลงเพราะว่า traffic มันน้อยนะครับสิ่งที่ยังหาดูได้อยู่ปัจจุบันนี้ที่ผมเห็นเลยก็คือ YouTube Channel ของ Game Developer Conference ช่องอย่าง Game Maker Toolkit นะของ Mark Brown เงี้ยก็ ช่วยได้เหมือนกันการเรียนรู้เรื่อง คิว เอ เนี่ยสิ่งแรกเลย ก็คือการพัฒนารสนิยมนี่แหละนะครับวิธีการก็ จริงๆก็ง่ายๆเล่นเกมให้ เยอะๆแล้วก็หลากหลายไว้แล้วก็รู้จักวิพากษ์วิจารณ์มันรู้จักพูดคุยกับคนอื่น แล้วก็รู้จักอ่านคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตว่า คนอื่นเขามีความคิดเห็นกับสิ่งที่เราสิ่งที่เราชอบยังไงพอเรามี library ของ เรื่องราวพวกนี้หรือว่ารสนิยมความแตกต่างทางรสนิยมพวกนี้เยอะๆเราจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณภาพของเกมเนี่ยได้ง่ายขึ้น สำหรับบอสตัวแรกที่ผมเจอในการทำงานในสายงาน คิว เอ เลยคือเรื่องความเข้าใจในงานของคนอื่นตอนเราทำงานเป็น คิว เอ เนี่ยเราเห็นเกมเราก็มักจะเข้าใจอยู่แต่ในหัวเราโดยเพราะตอนเราประสบการณ์น้อยอะเนาะว่าทุกคนจะรู้จักเกมเกมที่เรากำลัง test อยู่เนี่ยเหมือนกับที่เรารู้จักมันปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ยแบบคนที่รู้จักเกมดีเท่ากับเราเนี่ยมีแค่ game designer นอกนั้นคนอื่นในทีมเนี่ยก็จะรู้แค่ของเขาสิ่งที่ต้องทำเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจเรื่องพวกนี้คือการแบบเริ่มมองไปรอบๆแล้วว่าจริงๆแล้วสตูดิโอเนี่ยใครทำหน้าที่อะไรแล้วเขารู้แค่ไหนแล้วถ้าหากเราจะต้องอธิบายกับเขาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เราจะตั้งต้นต้องตั้งต้นให้เขาก่อนบ้างว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่หรือเรากำลังเขียนอธิบายอะไรอยู่ก็ หนักหนาเอาการเหมือนกันครับเพราะว่าในช่วงปีแรกๆเนี่ยด้วยความที่แบบยังเป็นคนทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยยังควบคุมอะไรก็ไม่ค่อยได้นะแล้วก็เพื่อนร่วมงานเราก็ไม่ใช่ว่าจะควบคุมได้กันทุกคนด้วยเหมือนกัน ยินดีมากเลยที่มีคนสนใจในสายงานนี้เนาะเพราะว่ามันมักจะเป็นแบบส่วนงานหลังๆเลยที่พอเราไปถามนักเรียนนักศึกษาแล้วบอกว่าอยากผมอยากจะนั่ง test เกมแล้วก็เขียนรายงานว่าเกมเกมนี้มันมีปัญหายังไงบ้าง <laughs> แล้วถ้าถ้าสนใจเรื่องนี้เนี่ยผมผมยินดีด้วยนะมันเป็นส่วนงานที่แบบมีการเจริญเติบโตไปได้หลายทางแล้วก็ไปได้ไกลด้วยนะครับจาก คิว เอ เนี่ยหากเราเป็นคนมองรอบเนาะเราจะเห็นทั้งสตูดิโอเลยว่าสตูดิโอทำงานยังไงเพราะสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอให้คนอื่นแก้เนี่ยมันมักจะไม่ใช่เรื่องที่แบบคุยกับคุณคนเดียวแล้วจบหรอก มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยบนล่างซ้ายขวาครบหมดถึงจะได้คำตอบนะครับ วิธีการตั้งต้นเลยเนาะก็คืออย่างที่หนึ่งแล้วต้องพัฒนารสนิยมตัวเองก่อน เล่นเกม หลากหลายรูปแบบเนาะในหลายคุณภาพนะครับรู้จักแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เล่นเกมคนอื่น อ่านคอมเมนต์จากทั้ง user จากทั้งสื่อเนี่ยให้เข้าใจว่าเขาชมเรื่องอะไรเขาติเรื่องอะไร แล้วความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการชมเรื่องเดียวกันติเรื่องเดียวกันเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจว่าประเด็นปัญหาในเชิงคุณภาพของแต่ละส่วนงานในเกมที่เรากำลัง test อยู่เนี่ยมันมีหน้าตาที่แท้จริงของมันเป็นยังไงแทนที่เราจะเห็นมันแค่จากมุมมองเราคนเดียว แล้วก็มีหน้าตาแค่เท่าที่เราเข้าใจแค่คนเดียวสำหรับการเลือกการเลือกคณะในมหาวิทยาลัยที่จะเรียนนะครับ แนะนำว่าควรจะเรียนในมหาวิทยาลัยที่ให้ทำงานโครงการ แล้วก็ให้ทำเยอะด้วยให้ทำบ่อยด้วยตัวงาน คิว เอ เนี่ยอย่างที่บอกละนะครับมันต้องฝึกคุยกับคนเนาะพอเราได้ พอเราได้ทำงานโครงการที่เป็นโครงการจริงๆเนี่ยทั้งเทอมคลุกอยู่กับมันอย่างเดียวเนี่ยเราจะเริ่มเห็นปัญหาการสื่อสารที่ที่มันไม่เกิดขึ้นในการแบบทำการบ้านกันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ส่งแล้วมันก็จบปัญหาพวกนี้มันเป็นสิ่งที่แบบช่วยให้เราเรียนรู้ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราต้องมองยาวขึ้นพอเราคุยกับใครมองไกลขึ้นพอเราถ้าเราเรียนจบมาด้วยความเข้าใจพวกนี้มันจะทำให้เราเริ่มต้นในสายงาน คิว เอ ได้ง่ายกว่าคนที่แบบเพิ่งจะมาสัมผัสกับการที่จะต้องบอกคนว่าจะต้องทำงานยังไงเอาตอนที่เริ่มงานแล้ว ครับ